ว่า มันของกบอะที่กบซื้อมาน่ะ ทุกคนมันมียอดอยู่ตรงนี้ อันนี้มันคือต้มเรียบร้อยแล้ว ติดกระดาษทิชชู่มาหน่อย เปียก กบมันมันขึ้นมานะคะ ทุกคนมาหน่อยนึงแล้วกบก็เอามีดมาเฉือน เฉือนตรงเปลือกมันนะคะ ทุกคน อันนี้คือมันที่ทำสุกแล้ว แต่ก่อนหน้าที่กบจะไปทำสุกอะไปต้มอะ มันแตกหน่อออกมาตรงนี้นี่ กบก็เลยเอามีดเฉือนมันนะ แล้วก็มาลงกระถาง คือ ต้นคือโตเลยอะดูดิ แดดมันไม่ค่อยมีไหม ทุกคน ขึ้นมาแตกขึ้นมาสี่ต้น หนึ่งต้นสองแล้วก็สามแล้วก็สี่ นี่เห็นไหมเออเห็นชัดอยู่แบบนี้ ก็มาอัปเดตไปด้วยกันนะคะทุกคนว่าต้นมันมันขึ้นเร็วมากเลยอะทุกคนดูสิ เมื่อวานยังใบไม่นิดไม่ไม่ไม่สูงขึ้นขนาดนี้ อันนี้สูงมากเลยเห็นไหมคะ กำลังขึ้นสวยเลย ไม่รู้ว่าจะได้กินไหมกบก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะ ชอบต้นไม้ที่มันเกิดน่ะ <laughs> ถึงปลูกแล้วไม่ได้กินก็ไม่เป็นไร นะคะทุกคนแต่มันมีความสุขเห็นต้นไม้มันเกิดนะคะทุกคนดูสิ ทุกคนค่ะ ดูค่ะ ดูความสมบูรณ์ของต้นมันของกบ มันนี่มันเกิดมันโตเร็วมากเลยนะทุกคนดูสิ กบบอกทุกคนว่ามีสี่ต้นใช่ไหม คุณอำนาจอยู่ข้างในบ้าน ต้นนี้ นี่ นี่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  ก็คือยังไม่โผล่เหมือนเพื่อนๆนะ แต่ว่า มันโตมันสูงขึ้นเร็วมากเลยทุกคนดู แป๊บเดียว ภาษาอีสานว่ามันดวกขึ้นดวกขึ้นเลยมันงามแฮง มันใหญ่เร็วอ่ะทุกคนเบิ่งว่ะ ภาษาอีสานบ้านกบกับว่ามันดวกขึ้นดวกขึ้นคล้ายๆว่าคล้ายๆว่ามัน มันดวกขึ้นคล้ายๆว่ามันสูงขึ้นสูงขึ้นสินะทุกคน เดี๋ยวกบจะเอาดินมาใส่ให้เขา กบบอกทุกคนว่ามีกี่ต้นนะ สี่ใช่ปะไม่ใช่ ไม่รู้ว่ามันแตกขึ้นมาเยอะขนาดนั้น กบอะเฉือนมันนะหัวมันมาสองสองสองหัวนะทุกคนเพราะว่า อย่างที่กบบอก คลิปต้นๆนะ ก็คือกบบอกว่าวิธีการเฉือนก็คืออย่างที่บอกว่ากบซื้อหนึ่งมันมามันเทศมาเนาะ แต่มันอะที่กบเอามาให้โชว์ต้นต้นคลิปมาก็คือแค่หัวเดียวนะแต่จริงๆแล้วกบเฉือนมาสองหัว เฉือนมาสองหัวมันก็ขึ้นมันแตกดีดีทุกคนกบบอกทุกคนว่าสี่ต้นใช่ไหมแต่ว่าหนึ่ง สองสาม สี่ ห้านี่ ทั้งหมดห้าต้น แต่มันกบคิดว่ามันคงจะแตกขึ้นมาอีกเยอะอยู่หรอกทุกคน เดี๋ยวกบจะจะใส่ดินให้เขา เพิ่มปุ๋ยให้เขานะคะทุกคน โตงามงามโตเร็วด้วย เกี่ยวกันไหม ว่าเกี่ยวกันไหมทุกคนฝนมันตก <laughs> ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวค่ะทุกคนไม่เกี่ยว วันนี้ฝนตก จริงๆมันก็ตกเกือบทุกวันอะช่วงเนี้ยทุกคน โอเคเดี๋ยวกบจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะทุกคนจ๋านะนะนะจ๊ะนะจ๊ะ ส่วนขิงของกบ มีหน่อโผล่มานี่นี่ หนึ่งนี่ แล้วก็นี่ ทดแทนกิ่งที่มันต้นที่มันตาย ทุกคนจ๋าสวัสดีค่ะ นี่ทุกคนมันของกบสูงมาก โอ้โหสูงสวยงามมากกบจะโน่ที่ละ ที่ละมันแตกมาเยอะเลยเห็นไหมนี่ ทุกคน กบจะมาใส่ดินให้เขาเพราะว่าเขากบคิดว่าเขาอะต้องการดินเพิ่มเพราะอะไรทุกคนรู้ไหม นี่ กบมันมืดน่ะ มันมีมันมีรากตรงนี้โผล่มาเนี่ยทุกคนไม่รู้มันมองไม่เห็นน่ะทุกคนตอนนี้อากาศตอนเช้าเจ็ดโมงกว่านะไม่ถึงเจ็ดโมงด้วย ยังไม่ถึงเจ็ดโมงเลยทุกคนเดี๋ยวกบขอให้ดูอากาศตอนเช้าของวันนี้หน่อยนะ
ตัวอะไร
ไหน งู นี่อากาศตอนเช้าอันนี้หกโมงกว่านะ หกโมงกว่าๆกบก็เลยแบบว่าให้สามีมาช่วย จับกล้องให้หน่อยกบจะใส่ดิน นี่ทุกคน
จริง
นี่ทุกคนมันมีเห็นไหมแม่มันแตะไม่มองไม่เห็นน่ะนี่เห็นไหมมันมีรากออกมาเห็นไหมมันคือมันต้องการมันคือคนเห็นไหมเนี่ยมองไม่เห็นนะที่เรานี่แหละโอเคเนี่ยมันมันแตกขึ้นมามันต้องการดินหนูว่า โอเคกบจะเอาดินใส่ หันหาหนูด้วยก็ได้ สวัสดีค่ะ หนูเอาดินใส่ตอนเช้า เอาดินใส่โรยๆมันหน่อยทุกคนเพราะว่า เขาต้องการดินเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันขึ้นมาเดี๋ยวกบจะ เนี่ยอันนี้ก็หนึ่งต้นเห็นไหมมองไม่เห็นหรอกมันมืดลูกสามีก็ ปลูกปลูกโตเร็วมากเลยทุกคน มันโตเร็วมากเลยนะกบจะบอกว่ามันโตเร็วจริงๆ โตเร็วแบบไม่น่าเชื่อ นี่ ให้อาหารเขาก็คือดินนี่แหละเพราะว่าดินในดินมันก็มีอาหาร แล้วก็อันนี้ก็มีอันไหนอันไหนที่มันใช้ได้ที่เราอันนี้บอก
คิดว่าเนาะ
โอเค
ผมกินอันไหนก่อน
เย่ว่าไม่ใช่
อันนั้น
ว่าอันนี้
อันนั้นอะไรเขียวๆเหมือน
ไม่ว่าอันนี้เหมือนขี้ขี้วัวขี้อะไรสักอย่าง อันนี้เป็นเม็ดแล้วกบจะให้อาหารเขาหน่อย นี่ มันเป็นเป็นเม็ดๆแบบนี้ เราก็รดน้ำหน่อยนึง กาน้ำของเราไม่ใช่บัวรดน้ำไม่ใช่กาน้ำ
มันที่ถึงบ้านแบบนี้เนาะ
อือฮะ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน สวยงามไหมนี่ให้เห็นตัวสูงโอเคสวยมากหวังว่าจะ โตเติบโตให้เราได้เก็บผลเก็บ ลูกกินนะคุณ คุณมันนะคะมันเป็นมันเป็น อ่าบ้านกบเขาเรียกว่ามัน มันแก้วนะคะทุกคนแต่ว่ามันแก้วของภาษากลางภาษาไทยของเราจะเป็นมันอีกมันยี่ห้อนึงก็ก็ก็เรียกว่ามันเทศก็แล้วกันนะคะหวังว่าเราจะได้เก็บหัวในเร็ววันนะนี่มันขึ้นมามองอย่างนี้ชัดก้มก้มก้ม นี่เห็นไหมนี่มันมี มันขึ้นมาหลายตอนแรกหนูนึกว่ามันมีแค่สี่นะแต่มันมีมากกว่าสี่ ก็เป็นห้าแล้วเนี่ยอันนี้สองต้นนี้ก็หนึ่ง สองแล้วก็สาม แล้วก็สี่แล้วก็ห้าจริงๆหนูนึกว่ามันมีแค่ แค่ อะไร ตากล้องเป็นอะไร มือสั่นโอ้ยขาสั่น โอเคค่ะทุกคนขอบคุณที่รับชมนะคะเดี๋ยวกบก็ขอบคุณมากๆเลยทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้กบนะแล้วก็มาลุ้นไปด้วยกันนะว่ามันจะทำให้กบได้เก็บผลเขากินหรือเปล่านะเก็บหัวนะคะทุกคนขอบคุณที่รับชมค่ะ
อะไรก็เขียวเขียวเขียวหมดเลยเนาะ